ทำไมถึงไม่ไม่ทำอะไรเลย ไม่ไม่อยากไปลองวิธีอื่นๆเนาะเพราะแมสมันบวมมาก
น้าไม่ให้ทำครับ มันเป็นยุคสมัยก่อนเลยนะครับ
อืม
ก็คือเป็นเหมือนเป็นเลเซอร์ยุคเก่าเลย พอไปทำมาตอนแรกมันก็โอเคดี แล้วพอหลังจากนั้น ก็เหมือนเป็นฝ้าหนาขึ้นกว่าเดิมมากเลย แล้วแกก็เลยบอกหลานบอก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 ทุกคนว่าระวังเลเซอร์นะอะไรเงี้ย
อืม
แกก็ไม่สนับสนุน เราไม่ค่อยเปิดใจให้ใครด้วย แล้วเราก็เราดูจากคนที่มันไลฟ์สดกับหมอแนทอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าเหมือนเขาดูมีพลังขึ้น
ดู
กลับมาใช้ชีวิตปกติได้ เขามีรอยยิ้มขึ้น ตอนแรกก็นึกว่าหน้าม้าครับ พอดูไปดูมามันมันไม่ใช่ละ
เออ
มันสัมผัสได้จากดวงตา ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมาก เราก็ก็สามารถรู้ได้แล้ว
เราเครียดตรงไหนวันนี้ที่โอ้โหมาไกลจากสุราษฎร์ธานีเลยเนี่ย
บริเวณตรงตรงนี้เลย
แก้มใช่ไหมครับ จริงๆเป็นหลุมที่เจอได้บ่อยที่สุดเลยนะ อะไรเอ่ยรูเล็กมากเลย ก้นลึกมากเลย พวกนี้เขาเรียกว่าหลุมจิกนะ มาดูข้างนี้นะครับ ข้างนี้จะเห็นชัดเหมือนกัน จริงๆอ่ะถ้าเราดูดีๆอ่ะมันจะมีลักษณะหลุมขนกว้าง แต่ถามว่ามีหลุมไหมมี สิ่งที่หมอแนทวงเนี่ยก็คือหลุมสิว ชนิดไอซ์พิกหรือหลุมจิก หรือหลุมที่เจอได้บ่อยที่สุดในประชากรตามตำรานะ และดันเป็นหลุมที่ยากที่สุด รูเล็กไม่ได้แปลว่าง่ายนะ รูเล็กไม่ได้แปลว่า minimal minimal ของคนไข้นี่ ยากแพทย์เข้าใจนะ มันรูเล็กแต่มันตัวจี๊ดเลยนะ กัดลึกที่สุด